Dyr ค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าหัดนะคะ หัดเนาะ เสร็จแล้ว ถ้าเป็นเด็กนะคะ หรือว่าถ้าใครมีลูกเล็กๆเนาะเขาก็จะมีตุ๊กตาหมีกอดนะคะ ตุ๊กตาหมีบางคนอาจจะเรียกว่าตุ๊กตาเน่า <laughs> นะ ขออนุญาตเรียกว่าตุ๊กตาเน่านะบางทีนะคะ เพราะว่าบางคนกอดจนไม่รู้ว่าจะดูดหูตุ๊กตา ดูดขาตุ๊กตานะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กๆดูอยู่ก็ขออนุญาตให้คุณแม่หรือคุณพ่อซักด้วยนะคะ ซักให้สะอาดเนาะ ถ้าสมมติว่ามีใครมีตุ๊กตาหมี หรือตุ๊กตาที่เป็นสัตว์นะคะ ที่เอาไว้กอดเอาไว้เอาไว้กอดแล้วเอาไว้เป็นเพื่อนเอาไว้เล่นนะคะ เขาเรียกว่า et kosedyr kosedyr kose แปลว่า ใช้ภาษาไทยค่อนข้างยากค่ะคำว่า kose ครูยังหาคำที่แปลเป็นภาษาไทยไม่ได้ก็คือ เราไปนั่งเล่นด้วย เราเอาไว้เป็นเพื่อน เอาไว้คุย เอาไว้เล่นขายของอะไรประมาณนี้นะคะ เขาเรียกว่า et kosedyr kosedyr นะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นเด็กนะคะที่ที่มี kosedyr อาจจะเป็นตุ๊กตาหมี กระต่าย สัตว์ต่างๆ ยีราฟก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบอะไรเนาะ อาจจะเป็นแมวก็ได้เนาะ แล้วบางคนนะคะ ในเรื่องนี้เนาะ ในหัวข้อนี้ก็จะมีบางคนที่มีภูมิแพ้ แพ้อย่างเช่น แพ้ขนสัตว์ แพ้ขนสุนัข แพ้ขนแมว แพ้อาหาร แพ้นม หลายๆแพ้นะคะ ก็จะมีภูมิแพ้หรือว่าอาการแพ้หรือว่าโรคภูมิแพ้นะคะ เขาใช้คำว่า allergisk allergisk คุณครูเขียนไว้ภาษาไทยนิดนึงนะคะ เผื่อว่ากลัวว่าจะออกเสียงผิด เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราไม่แน่ใจคำไหน เขียนเป็นภาษาไทยให้ตัวเองเข้าใจแล้วก็ให้ออกเป็นสำเนียงที่ใกล้เคียงที่สุด หรือว่าถูกต้องที่สุดนะคะ คุณครูเขียนว่า allergisk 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 แปลว่าภูมิแพ้ หรือเราไม่ทนเรื่องต่างๆนะคะ เราไม่ทนอาหาร เราไม่ทนสภาพอากาศ หรือเราไม่ทนเกี่ยวกับถั่ว และบางคนแพ้ถั่วก็มีนะคะ แล้วเขาก็พูดถึงว่ามีสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ มีสัตว์ สัตว์นี่สัตว์ ก็เขาก็จะพูดถึงสัตว์เลี้ยงในบ้านด้วย สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงในบ้าน เช่นพวกกระต่าย พวกหมา พวกแมวที่เดินเพ่นพ่านเข้าออกในบ้านได้นะคะ เขาเรียกว่าสัตว์เหล่านี้เขาเรียกว่า kjæle kjæledyr kjæledyr คำว่ามันอยู่มีอยู่สองคำ มันมีคำว่า kjæle กับ dyr kjæle แปลว่า ที่รักเหมือนว่าใกล้ชิดกับคน เหมือนว่าเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักประมาณนี้ค่ะ สัตว์เลี้ยงน่ารักถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะได้แปลได้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาทวนอีกครั้งนะคะ สัตว์ภาษา norsk ใช้คำว่า dyr dyr ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาที่เรามีประจำตัวนะคะ ถ้าเป็นเด็กเนาะเขาเรียกว่า et kosedyr et kosedyr ถ้ามีภูมิแพ้ แพ้ไม่ทนอะไร เขาเรียกว่า allergisk allergisk ถ้ามีเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เกี่ยวกับพวกหมา พวกแมว พวกกระต่ายในบ้าน สัตว์เลี้ยงน่ารัก เขาใช้คำว่า kjæledyr kjæledyr สัตว์เลี้ยงน่ารัก บทนี้จะไม่ยาวนะคะ มีแค่ มีแค่สองแผ่นเองนะคะ มีแค่สองแผ่น อาจจะมีเนื้อหาที่จะต้องไปอ่านรายละเอียด ก็แนะนำให้ไปอ่านในหนังสือหรือว่าเว็บไซต์เกี่ยวของอวิชา Norsk Start หนึ่งถึงสี่ นะคะ เล่มสีเขียวนะ เล่มสีเขียวพื้นฐานครั้งแรกเลยนะคะ ต่อไปแผ่นที่สองนะคะ แผ่นที่สอง ถ้าสมมติว่าเราจะเรียกว่าหมาหนึ่งตัวนะ ครูเรียกว่าหมานะคะ เพราะว่าหมาก็คือหมา หรือว่าสุนัขนะคะ ภาษาสุภาพสุนัขนะคะ หรือว่าภาษาทั่วไปหมา หมาน้อยนะคะ หมาหนึ่งตัว สุนัขหนึ่งตัว เขาเรียกว่า en hund en hund มันมีตัว d อยู่ข้างหลัง แต่เราไม่ออกเสียงตัว d นะคะ ออกเสียงแค่ hund hund en hund แปลว่าหมาหนึ่งตัว สุนัขหนึ่งตัว แมวนะคะ ภาษา norsk ใช้คำว่า en katt en katt en แปลว่าหนึ่ง katt แปลว่าแมว ออกเสียงสั้นๆ katt เพราะว่ามีเทสองตัวนะคะ ตัวข้างหลังตัวสะกดสองตัวออกเสียงสั้นนะคะ en katt แปลว่าแมวหนึ่งตัว ต่อไปม้า ม้าหนึ่งตัว en hest en hest แปลว่านะม้าหนึ่งตัว ม้านะ hest ลิงนะคะ ลิงหนึ่งตัว en ape en ape แปลว่าลิงหนึ่งตัวนะคะคำว่ากระต่าย กระต่ายภาษา norsk ใช้คำว่า en kanin en kanin kanin แปลว่ากระต่าย คำข้างล่าง เป็น ett นะคะ ett แปลว่าหนึ่งนะ แกะหนึ่งตัวเขาเรียกว่า ett lam ett lam แปลว่าแกะหนึ่งตัว ทำไมคุณครูถึงเขียนว่า en แล้วก็ et อันนี้เป็นคำเรียกนะคะ เป็นคำเรียกของเขา ไม่แน่ใจว่าภาษานอร์สเรียกว่าอะไร แต่ว่าเขาแบ่งแยกเป็นเพศ เวลาที่เราจะเรียกคำนาม พวกนี้เป็นคำนามนะคะ คำนามคือชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ เขาเรียกว่าคำนาม ภาษานอร์สใช้คำว่า substantiv substantiv คือคำนาม ในนี้ก็คือเป็นชื่อสัตว์ใช่ไหมคะ ชื่อสัตว์ก็คือคำนาม คือ substantiv เพราะฉะนั้นเวลาเวลาที่เราเรียก substantiv เขาจะแบ่งเป็น en hankjønn ei hunkjønn ก็เป็นเพศหญิงเพศชาย แล้วว่าอีกเอ่อ intetkjønn intetkjønn ก็คือใช้คำว่า et เดี๋ยวครูจะพยายามทำคลิปครั้งต่อไปจะแบ่งแยกพวกนี้ให้ให้ให้ฟังให้เคลียร์นะคะ เพราะว่าบางทีครูก็จำไม่ได้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเรียกของหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างนะคะ แบ่งตามจำนวนจำแนกตามเพศของตามเพศ ตามเพศของ สิ่งของนั้นๆนะคะคำนามนั้นๆ อันนี้เป็น hankjønn เป็นผู้ชาย เรียกว่าผู้ชายเขาเรียกว่า en นะคะ ถ้าเป็น intetkjønn ก็คือพวก สิ่งของพวกเนี้ยนะคะ ก็จะใช้บางคำใช้ et ถ้าเป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงแบ่งเพศให้เป็นผู้หญิง ei นะคะ ei แปลว่าหนึ่ง ทำไมจะต้องเรียนพวกนี้ด้วย เพราะว่าเวลา เราจะพูดว่า hund ก็ได้ hund แปลว่าสุนัขแปลว่าหมา หรือว่า katt แปลว่าแมว คนนอสเขาเข้าใจค่ะ เขาเข้าใจ แต่ทำไมต้องเรียนอันนี้ เพราะว่าในอนาคตเวลาเราไปใช้เขาเขาเรียกว่า bestemt form bestemt form ก็คือเราเฉพาะเจาะจง ถ้าสมมติว่าอยู่ในห้องเราเรากำลังเล่าถึงน้องหมาที่บ้านเรา เราจะใช้คำว่าน้องหมาหลายครั้งในการบอกเล่าในการเล่าให้เพื่อน หรือว่าเล่าให้คนอื่นฟัง เพราะฉะนั้นการที่มีรู้จักว่า en hund เวลาเราจะเล่าถึง hund ถึงหมาน้องหมาครั้งต่อไปเราก็จะได้ว่า hunden hunden ก็คือเฉพาะลงไปว่าหมาตัวนี้นะที่เราพูดถึง ถ้าเราพูดถึงครั้งที่สองเราก็จะ เขาเรียกว่า bestemt form ก็เจาะจงลงไปว่าหมาตัวนี้นะที่เรากำลังพูดถึง อันนั้นครูจะพยายามทำคลิป ต่อๆไป เพราะว่าคลิปนี้ก็รู้สึกว่า ยาวแล้วค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ En hund, en hund, en katt, en katt, en hest, en hest, en ape, en ape, en kanin, en kanin สุดท้าย et lam, et lam จำไว้นะคะ ในนี้มี en หมดเลย นอกจากยกเว้นคำว่า lam ลูกแกะนะคะ แกะเขาใช้ว่า et lam ยากเกินไปไหมคะ บทนี้สั้นๆ จะไม่ยาวนะคะ บางบางบทก็จะมีบทที่มันยาว เพราะว่ามันมีเนื้อหามากครูก็เลยต้องทำแล้วก็แบ่งเป็นอ่าเป็นส่วน เป็นส่วน เป็น del ไป เป็น episode ไป แต่บทนี้สั้นๆนะคะ พยายามไม่ให้ยาว กลัวว่าทุกคนจะเบื่อ โอเคค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์กดให้คนที่กำลังเรียนภาษา norsk หรือว่าคนที่กำลัง คนที่อยากเรียนนะคะ คนที่เรารักคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนแชร์ส่งไปได้เลยนะคะ คุณครูจะมีกำลังใจทำคลิปแล้วก็จะได้ให้รู้สึกว่าทำคลิปขึ้นมาแล้วเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าหากว่าใครมีปัญหา ไม่ใช่มีปัญหากับคุณนะ มีปัญหาสงสัยในเรื่องบทเรียนบทนี้ มีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับภาษา norsk เบื้องต้นนะคะ เขียนคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างเลยค่ะ แล้วคุณครูจะเข้ามาตอบนะคะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขในการเรียนภาษานอร์เวย์นะคะ ภาษานอร์เวย์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ใครๆก็ทำได้ คนอื่นทำได้ คุณก็ทำได้เหมือนกัน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ Ha en fin dag ขอให้มีความสุขกับวันนี้นะคะ Ha det.